แล้วครับภาค2ครับ
นี่ครับ
ชามแต่งประกบเข้าไปแล้ว
ชามแต่งผมนะครับ
ช่างอยู่ใกล้ๆเลย ดับนิดนึง
เข้าง่ายครับ
เข้าง่ายครับพอดีครับตรงรุ่น หมุนนิดนึง อ๋อพอดีเพลี้ย นี่ทำการลองแล้วนะครับรถคันนี้ทำการลองมาแล้วแล้วก็แกะออกมาดูว่ามีผลเสียอะไรไหมผลสรุปว่าใช้ได้ครับครบถ้วน 100%
ไม่มีปัญหาครับไม่กินสายพานใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติใช้ชีวิตประจำวันได้
ครับผม
ใส่เข้าไปแล้ว ที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ ทำความเร็วของตัว GTS ก็ประมาณ 129 วัดจากไมล์เดิมนะครับ ไม่รู้เกี่ยวที่ท่อผมหรือเปล่า เพราะท่อผมเป็นท่อแต่ง อาคาโปวิก ว่าจะเอาท่อเดิมไปผ่าดูว่าจะขึ้นอีกไหม ต้องลองดู มันจะได้ไม่ต้องลดแรงอัด จากเครื่องยนต์ ใส่เข้าไปแล้วครับช่างบาส ทำการแกะออกมาแล้วได้ทดลองแล้วแล้วก็เป็นผลดีครับ ไม่เสียหายอะไร ไม่มีดังไม่มีหอน รอบเบิ้ลไม่ฟรีเยอะ รับประกัน เอาแล้ว ช่างมีร้านทำสีแล้วไหม
ครับผม
มีเพื่อนเป็นร้านช่างทำสีไหม
มีครับผม
คือมานี่ทางร้านเรานี่หาได้หมด
ทำได้หมดครับ จะผ่าท่ออะไรได้หมดครับ
ใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ได้ทำการลองมาแล้วจริงๆนะครับแล้วเอาออกมาเช็คครับว่ามีผลเสียอะไรไหม ดูแล้วไม่มีครับปกติ เหมือนของเดิมเลย แต่แค่ว่าโหดกว่าเท่านั้นเอง ร้านเขาจะทำอะไรมันทำไว้ก่อนว่า
ดูคลิปก่อน เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับช่าง
ไม่มีครับผม
เรียบร้อยนี่ผมลองกับรถผมเองเลยนะครับเนี่ยลองกับรถผมเองเลย มั่นใจในฝีมือน้องชาย ได้ลองเองเลยจะได้รู้ ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรเสียหายนะช่าง
ไม่มีครับผม
ติดต่อที่เบอร์อะไรครับช่างเนี่ย
0997457345 ครับ
โอ้โห นี่ครับตามป้ายนี้เลย นี่ 0997457345 เดี๋ยวจะมีภาค2ภาค3เรื่อยๆครับจะไปอัด top speed ให้ดูว่า โกหกจริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นจริงก็ได้ แล้วผมเดิมเลย GTS นี่ไม่ได้เข้าสู่แล้วนะครับ มาช่างบาสเลย ร้านไม่ได้หรูหรานะครับแต่ช่างฝีมือ แค่ไม่มีงบเท่านั้นเอง งบยังไม่ถึงกำลังปั้นอยู่ กำลังหาลูกค้า เนียน กังมากเลยเนี่ย รถจะป้ายแดงป้ายขาวนี่ถ้าเจอฝนนี่จบเลย พอ ติดต่อใน Facebook อะไรครับช่าง
ช่างบาสปีนรั้วครับ
บาสปีนรั้วนะปีนรั้วอะไรเนี่ย
ปีนรั้วกำแพงบ้านครับ
<laughs> คนอื่นหรือบ้านเรา
บ้านเราเนี่ยครับ
<laughs>
เข้าบ้านไม่ได้
ตอนนี้บรรยากาศฝนตกด้วยนะครับผมทำเนี่ย
แล้วสตาร์ทให้ดูนะครับว่าไม่มีปัญหาจริงๆ
ช่างบาสบรรลัยยนต์ครับ
อะไรของมัน
เจอคนบ้าแล้ว
ฮัลโหล
เนียน เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับช่างใส่สตาร์ทยัง
ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมเก็บงานนิดนึง
เก็บรายละเอียดก่อน
อ๋อแรง
แรงไหม
แรง
เดี๋ยวช่างสตาร์ทดูหน่อย รับเบิ้ลเป็นไง นี่ครับ รถผมดูดิว่าดังจริงหรือเปล่าใส่ปุ๊บแล้วใช้ได้ไหม โอ้โห แต่ช่างเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย ไม่มีดังครับไม่มีดังเลยฟังเสียงครับ ไม่มีดังเลยครับ ชามผม รับประกันครับผลงาน รอบเบิ้ลมีนิดเดียวครับ
ไม่ฟรีทิ้งครับชามผม
ทำฟรีทิ้งไหม
ไม่มีฟรีทิ้งครับไปเลยครับออกตัวไปเลย
อ๋อไปเลยครับมีออกตัวมีช่วงเบิ้ลนิดเดียวไม่เยอะ
ไม่เยอะครับไปเลย
ไปเลยใช่ไหม โอเคครับช่างบาสเดี๋ยวมาลองดูผลงานกันต่อว่าทำความเร็วได้ที่เท่าไหร่ ขอบคุณมากครับ